นี่ค่ะแตกกอแล้วค่ะ300 บาท ฟอร์มกอนะคะ ดูกอนี้ใหญ่มากเลย เสน่ห์จันเงินสวยๆนะคะ ทุกคนกระถางใหญ่มาก กระถาง11 นิ้วดูนะคะ ตั้งแม่ได้เลยนะคะ ดูใบนะคะ ใบใหญ่มาก
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาเพื่อนๆและทุกๆคนมาอัปเดตต้นไม้ที่ ร้านแป้งแก้วนะคะอโกลนีมาสวยๆไม้มงคลต่างๆที่ร้านแป้งแก้วมีเยอะมากเลยค่ะอโกลนีมาหายาก บางรายการน้องส่งเมืองนอกด้วยนะคะ เรามาดูกันจ้าว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง ฝากกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายโสมาอัปเดตให้ ชมเรื่อยๆค่ะ เราไปชมด้านในร้านกันเลยจ้า
Frozen นี่เท่าไหร่คะ
350
Frozen กระถางใหญ่ๆ350นะคะ ดูนะคะ ตั้งแม่ได้เลยนะ ฟอร์มกอแล้วค่ะดูค่ะ สวยมาก Frozen กระถางละ350ตัวนี้จะเป็นใบเรียวนะคะลักกี้ค่ะลักกี้กระถางเท่าไหร่คะคุณน้อง
อะไรนะคะ
ลักกี้กระถางเท่าไหร่คะ
150จ้า
150ค่ะลักกี้ สวยๆ แล้วตรงนี้เรียกอะไรคะ
ลักกี้กายค่ะลักกี้เขียว
ลักกี้กายลักกี้เขียวเท่าไหร่คะ
ต้นใหญ่150จ้าเท่ากัน
กระถางใหญ่ๆนะคะ150 บาทลักกี้กลาย ออกสีเขียวนะคะสวยมาก ลักกี้กลาย ลักกี้เขียวนะคะ
กระถางละ150ค่ะ ลัคกี้กาย สีเขียวสวยๆ
ด้านนี้เป็นเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ ฟอร์มกอนะคะทุกคน กระถางใหญ่ๆ กระถาง 11 นิ้วนะคะ นี่นะคะกระถางใหญ่มาก 11 นิ้วแตกกอแล้วนะคะ ฟอร์มกอตั้งแม่ได้เลยจ้า ดูนะคะ 10 กะรัตมาเพิ่มเยอะมากเลยนะคะทุกคนดูค่ะ
10 กะรัตกระถางละ500นะคะ ใครสนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยจ้า มีจัดส่งออนไลน์นะคะ อโกนิมาหายาก อโกนิมาสวยๆดูค่ะ
กระถาง 500นะคะ 10 กะรัต สวยมากเลยค่ะ ใครกำลังสนใจมองหานะคะ ไม้สะสมอโกนิมาหายากค่ะ 10 กะรัตสวยๆ นะ
เดี๋ยวเลยเข้าไปดูด้านในกันจ้า 40 กะรัตมาใหม่สวยๆ ฟอร์มกอ กระถางใหญ่ๆ สวยมากเลยนะคะ เรามาดูกันจ้า
40 กะรัตนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ 40 กะรัตค่ะ กระถางใหญ่ๆ กระถางนี้ 3,000 นะคะทุกคน 40 กะรัตสวยมาก รวยลาบนะคะ350ค่ะทุกคนดูนะคะ350 บาท
เอาเข้าข้างในก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวรอพักนึงแป๊บนึงก่อนก็ได้ มีคนยังไม่เข้ามา แต่จริงๆก็ต้องขนเข้าไปแหละ
ดูนะคะฟอร์มกอค่ะ350สวยมากเลยนะคะทุกคนแตกกอแล้วค่ะ4ต้นนะคะกระถางนี้ กระถาง11นิ้วค่ะ สวยมาก รวยลาบ350อำนาจเจริญนะคะดูอำนาจเจริญกระถางใหญ่ๆ แต่กอแล้วนะคะทุกคนดูค่ะสวยมาก กระถางละ350นะคะทุกคนเอ้ย300ค่ะโทษที นี่ค่ะแตกกอแล้วค่ะ300 บาทฟอร์มกอนะคะดูกอนี้ใหญ่มากเลย ด้านนี้เป็นเฮงเฮงพื้นเรียบนะคะกายค่ะใบแดง เฮงเฮงกลายสีสวยมากเลยนะคะทุกคน
ตัวนั้นตัวปกติแต่ว่ากายแดง
โอเคตัวนั้น เท่าไหร่
มีลายหน่อย
ราคาเดียวกันไหม ดูนะคะ เฮงเฮงกลายนะคะกระถางใหญ่สวยๆตัวนี้350นะคะทุกคน สวยมากเลยนะ เฮงเฮงกลาย ใบจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะสวยมาก นะคะ ฟอร์มกอนะคะ แตกหน่อแล้วค่ะดูค่ะ เฮงเฮงแดงค่ะ350แล้วเรามาดูด้านนี้กันนะคะ ด้านนี้เป็นตัวเดิมนะคะส่ง เฮงเฮงเฮงตัวนี้ใบลายนะคะกลาย ตัวนี้100 บาทค่ะ ด้านนี้กระถางละ100 บาทนะคะทุกคน เฮงเฮงละ ตัวนี้เป็นใบลายนะคะ ตัวดั้งเดิมจะแบบนี้ค่ะ กระถางละ100 บาท สมบัติหมดแล้วเหรอ โอ้ มหาเศรษฐีนะคะ ตรงนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะทุกคน กระถางละ150นะคะ มหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีกระถาง6 นิ้วนะคะ เสน่ห์จันดำก็มีนะคะทุกคนดูนะคะ สวยๆเลย เสน่ห์จันดำนะคะ250กระถางใหญ่มากเลย8 นิ้ว250ค่ะ
จ้าเดี๋ยวไว้มาใหม่ แต่เงินแต่ทองเท่าไหร่เนี่ย
เสน่ห์จันเงินสวยๆนะคะทุกคนกระถางใหญ่มาก กระถาง11นิ้วด้วยนะคะ ตั้งแม่ได้เลยนะคะดูใบนะคะ ใบใหญ่มาก สูงอยู่ที่80เซน90เซนเลยนะคะเนี่ย ใบใหญ่มากเลยนะคะดูมือ ดูนะคะกระถางใหญ่ๆ ดูนะคะ ดูแต่ละกระถางแต่ละกอนะคะ ตอนนี้แดด กระถางละ 2,200 สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะกระถางใหญ่ๆสวยๆ
เอ้าเดี๋ยวนี้ราคามันนั่นแล้วอะ
ช่วงนั้นมาโอ้โหต่อแต่ไม่ได้เลยอ่ะ
ไปไม่ได้แล้วตัน ไหนอะ
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโสด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ยายโสจะลงคลิปทุกๆวันตอนเที่ยงตรงนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ